สวัสดีครับ พบกับวิดีโอเพื่อการศึกษาของครู Prayong หันตุลา นะครับ วิดีโอการศึกษาชุดนี้พูดถึงโคลงสี่สุภาพถอดคำประพันธ์นะครับ เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนี เพื่อนกิน นะครับ ความหมายเพื่อนกิน <laughs> ก็คือ เมื่อเมื่อเราหมดทรัพย์สินเงินทอง หมดชื่อเสียงหมดหน้าหมดตาหายจ้อยหนีเลย นะครับ เพื่อนประเภทนี้หาง่ายหลายหมื่นมีมากได้ มีเยอะนะครับ มีมากนะครับ เพื่อนประเภทนี้คนประเภทนี้ นะครับ แต่ว่าเพื่อนตายถ่ายแทนชีวาอาจ แต่ว่าเพื่อนตายเพื่อนตายหมายถึงเพื่อนที่สามารถตายแทนเราได้เนี่ย นะครับ หายากฝากผีไข้ยากแท้จากหา หายาก ฝากผีไข้ยากยากแท้จากหา ไม่ค่อยมี มีไหมมีแต่ยากยากที่จะมี อันนั้นคือความหมายของโคลงสี่สุภาพบทนี้นะครับ เสียงนกเขาป่า นกเขาป่านะก็ขันอย่างเพราะเลย นะครับ สร้างอรรถรส สร้างบรรยากาศในการรับฟังวิดีโอเพื่อการศึกษา นะครับ โคลงสี่สุภาพชุดต่อไปครับ พระสมุทรสุดลึกล้นคณนา มหาสมุทรที่ว่าลึกๆที่ว่ากว้างๆใหญ่ๆสามารถวัดได้นะครับ ลึกลึกขนาดไหน ลึกขนาดไหนก็สามารถวัดได้ โดยโดยใช้อะไร สายดิ่งทิ้งทอดมาอย่างได้ ใช้สายดิ่งนะครับ เป็นตัวที่จะวัดว่ามันลึกขนาดไหน เขาสูงอาจวัดวากำหนดภูเขาที่ว่าสูงที่ว่าใหญ่ที่ว่าชันสามารถวัดได้กำหนดได้ จิตมนุษย์นี้ไซยากแท้อย่างถึงจิตก็คือจิตใจมนุษย์ก็คือคน แต่ถ้าพูดถึงจิตใจของคนนะครับ ยากยากที่จะรู้ ยากที่จะวัดได้จริงๆว่าเขาคิดอะไรเขานึกอะไรอยู่ในเวลานั้น นะครับ นั่นคือโคลงสี่สุภาพบทนี้นะครับ ที่สอนเราว่าอะไรอะไรก็สามารถวัดได้อย่างได้รู้ได้ แต่ว่าจิตใจของคนโอ้โหยากยากมากก็ให้ระมัดระวัง อันนี้คือความหมายของโคลงสี่สุภาพบทนี้นะครับ